สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่จะเปิดโอกาสให้กับเด็กรุ่นใหม่มาโชว์ความรู้ความสามารถทางด้านอาเซียนค่ะ โดยมีน้องๆ ชั้นมัธยมปลายจากหลากหลายโรงเรียนเข้าร่วมการแข่งขันค่ะ และนี่คือรายการ Hello ASEAN ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้แขกรับเชิญนะคะ น้องๆ จากทั้งสองโรงเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอเชิญน้องผู้หญิงแนะนำตัวก่อนได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ แก้วค่ะ นางสาววัชรมัยปังกลาง มาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการค่ะ
โอเคค่ะ น้องแก้วนะคะ ส่วนน้องผู้ชายค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมเอิร์ธครับผมนายภัทรพงศ์โตสิริครับมาจากโรงเรียนหอวังครับผม
โอ้สวัสดีน้องๆทั้งสองโรงเรียนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ น้องๆทั้งสองคนมีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะน้องแก้วค่ะ
ค่ะ แก้วก็ได้เตรียมอ่านหนังสือนะคะ เกี่ยวกับอาเซียนนะคะ แล้วก็ได้มีคุณครูนะคะ ช่วยติวเกี่ยวกับอาเซียนให้แก้วด้วยค่ะ
โอเค
อ่ะ
ส่วนน้องเอิร์ธล่ะคะ
ก็ <coughs> อ่านหนังสือครับผมอ่านหนังสือที่เกี่ยวกับอาเซียนทั้งหมดเลยครับผมก็เลยคิดว่าตัวเองพอมั่นใจที่จะมาเอาชนะวันนี้ครับผม
โอเค น้องๆทั้งสองคนเนี่ยมีการเตรียมตัวมาอย่างดีสำหรับในการแข่งขันวันนี้เลยนะคะ น้องๆทั้งสองคนพร้อมแล้วนะคะ
พร้อม
ค่ะ
โอเคคำถามของเรานะคะจะมีทั้งหมด ห้า ข้อค่ะ คะแนนแต่ละข้อเนี่ยจะไม่เท่ากันนะคะ ขึ้นอยู่กับความยากง่ายของแต่ละข้อนะคะ หลังจากที่ฟังคำถามจบแล้วเนี่ย น้องๆจะมีโอกาสในการกดปุ่มนะคะ จะมีสัญญาณในการกดปุ่มให้ถ้าน้องๆพร้อมแล้วนะคะ
ค่ะ
เราจะมาเริ่มข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะ
ค่ะ
ข้อที่หนึ่งนะคะจะมีคะแนนทั้งหมด สิบ คะแนนค่ะ และคำถามก็คือ ประเทศใดในอาเซียนไม่มีเขตดินแดนติดต่อกับทะเลค่ะ จะให้สัญญาณในการกดนะคะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง กดค่ะ น้องเอิร์ธได้ข้อนี้ไปนะคะ คำถามของเรานะคะ จะทวนให้อีกหนึ่งรอบนะคะ
ครับ
ประเทศใดในอาเซียนไม่มีดินแดนติดต่อกับทะเลคะ
ขอตอบเป็นประเทศลาวครับผม
ประเทศลาว
ใช่ครับ
มั่นใจใช่ไหม
มั่นใจครับร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเค มั่นใจ และคำตอบก็คือ ประเทศลาวถูกต้องค่ะ
ประเทศลาวเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่ไม่มีดินแดนติดต่อกับทะเล ทำให้ไม่มีท่าเรือ ส่งผลให้ที่ผ่านมา รัฐบาลสปป.ลาว เร่งผลักดันและขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศจากแลนด์ล็อกสู่แลนด์ลิงก์เพื่อเปลี่ยนข้อจำกัดทางภูมิประเทศ สู่การเป็นศูนย์กลางการเชื่อมโยงประเทศ
ข้อนี้น้องเอิร์ธได้ไปเลย สิบ คะแนนค่ะ ถือว่าเปิดมาได้ดีมาก ถือว่าเปิดมาได้ดีมาก น้องแก้วมีโอกาสที่จะกดปุ่มให้ทันน้องเอิร์ธได้นะคะ
ค่ะ
ข้อที่สองพร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
และเรามาเริ่มข้อที่สองกันเลยค่ะ ข้อที่สองข้อนี้นะคะ จะมีข้อคะแนนทั้งหมด ยี่สิบ คะแนนค่ะ ข้อที่สองนะคะ เราจะมีภาพขึ้นให้ค่ะ และจากภาพนี้นะคะ คือสถานที่ใดและตั้งอยู่ในประเทศใดคะถ้าพร้อมแล้วน้องๆทั้งสองคน สาม สอง หนึ่ง กดค่ะ โอ้โห น้องเอิร์ธได้ไปอีกแล้วนะคะ ในข้อที่สองนะคะ ข้อนี้ ยี่สิบ คะแนนเลยนะคะ น้องเอิร์ธจากภาพที่น้องเอิร์ธได้เห็นเนี่ย
ครับ
คือสถานที่ใดและตั้งอยู่ในประเทศใดคะ
อ่าจากในประเทศเอ้ยจากในอาเซียนนะครับผม
อืม
ในอาเซียนจะมีประเทศที่มีทะเลทรายไม่เยอะมากอ่าจากที่วิเคราะห์ดูคือทะเลทรายมุยเน่จากประเทศเวียดนามครับผม
ทะเลทรายอะไรนะคะ
มุยเน่ครับ
ทะเลทรายมุยเน่จากประเทศ
เวียดนามครับ
เวียดนาม ดูการตอบมั่นใจมาก
ครับผม
โอเค ข้อนี้นะคะ ทะเลทรายมุยเน่ประเทศเวียดนามคือคำตอบที่ ถูกต้องนะคะ โอ้โห น้องเอิร์ธมาแรงมาก
เนินทรายมุยเน่หรือทะเลทรายมุยเน่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศเวียดนามที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นทะเลทรายซาฮาราแห่งเวียดนามใต้รูปร่างของทะเลทรายมุยเน่นั้นมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาอันเนื่องมาจากการพัดพาของกระแสลม
น้องเอิร์ธได้ข้อแรกไป สิบ คะแนน ข้อที่สอง ยี่สิบ คะแนน รวมทั้งหมด สามสิบ คะแนนแล้วนะคะ น้องแก้วคะ ต้องตามไม่ทันแล้วนะคะ ตอนนี้
ค่ะ
โอเค พร้อมนะคะ สำหรับข้อที่สาม โอเค ข้อที่สามนะคะ ข้อนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สามสิบ คะแนนค่ะ ข้อที่สามนะคะ คำถามก็คือ สัญลักษณ์สัตว์นำโชคกีฬาเอเชียนครั้งที่ สิบแปด มีกี่ชนิด และมีสัตว์ชนิดใดบ้างถ้าน้องๆพร้อมแล้วนะคะ สาม สอง หนึ่ง กดได้เลยค่ะ น้องเอิร์ธ โอ้ น้องเอิร์ธนี่เร็วความไวแสงสุดๆ ข้อนี้ต้องการทวนคำถามอีกหนึ่งรอบไหมคะ
อ่าทวนอีกรอบนะครับ
ทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ คำถามก็คือ สัญลักษณ์สัตว์นำโชคกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ สิบแปด มีกี่ชนิด และเป็นสัตว์ชนิดใดบ้าง
อ่าสามชนิดครับ
สามชนิด
มีนกปักษาสวรรค์ครับผม
ค่ะ
แล้วก็แรดครับ
แรด
แล้วก็กวางบาวีครับผม
โอ้โห จากคำตอบที่ตอบมาดูเหมือนไม่มั่นใจเลย ขอทวนคำตอบอีกหนึ่งรอบค่ะน้องเอิร์ธ
มีแรดครับผมแล้วก็นกปักษาสวรรค์แล้วก็กวางบาวีครับ
กวางบาวี แรด แล้วก็นกปักษาสวรรค์ มีทั้งหมด สามชนิด
ครับ
และคำตอบที่น้องเอิร์ธตอบมานั้นคือคำตอบที่ ถูกต้องนะคะ โอ้โห ดูเหมือนไม่มั่นใจในการตอบ
ไม่ค่อยมั่นใจครับ
แต่สามารถตอบได้
ครับผม
โอเคนะคะ
ในการแข่งขันเอเชียนเกมทุกครั้ง สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมาสคอต โดยอินโดนีเซียได้นิยามมาสคอตครั้งนี้ว่า พลังของเอเชียปรากฏออกมาในรูปแบบของวัฒนธรรม ตำนานสืบสานและมรดก เมื่อองค์ประกอบเหล่านี้รวมตัวกัน ก็จะกลายเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ของโลกใบนี้ นอกจากนี้ในมุมมองของการแข่งขันกีฬา สัตว์แต่ละชนิดยังสื่อความหมายได้ดีอีกด้วย นกปักษาสวรรค์สื่อถึงกลยุทธ์ กวางบาวีน สื่อถึงความเร็ว และแรดชวา สื่อถึงพลัง
ข้อนี้น้องเอิร์ธได้ไปเลย สามสิบ คะแนนค่ะ ถือว่าน้องเอิร์ธเนี่ยกำลังเร่งความเร็วมาเลยนะคะ เหมือนกับกวางบาวีเลยนะคะ โอเค น้องเอิร์ธได้ข้อนี้ไป สามสิบ คะแนน
ครับ
ข้อที่สอง ยี่สิบ ข้อแรก สิบ คะแนน ตอนนี้มีทั้งหมด หกสิบ คะแนนแล้ว น้องแก้วคะ เราต้องตามให้ทันแล้วนะคะ เราต้องตามให้ทันแล้วนะคะ พร้อมเตรียมมือให้ไวสำหรับข้อที่สี่เลยนะ โอเคนะ ข้อที่สี่พร้อมนะ
ค่ะ
ข้อนี้ข้อที่สี่ สี่สิบ คะแนน น้องแก้ว น้องแก้วต้องตามให้ทันแล้วนะ ต้องใช้ความไวสู้น้องเอิร์ธแล้วนะคะ ข้อนี้ข้อสี่ สี่สิบ คะแนนนะคะ
ค่ะ
ข้อนี้จะเป็นการเปิดแผ่นป้าย แต่ก่อนที่จะเปิดแผ่นป้ายเนี่ย เราจะให้กดก่อน ถ้าน้องๆทั้งสองคนพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง กดค่ะ โอ้โห น้องแก้วมาแล้วค่ะ น้องแก้ว น้องแก้วนะคะ กดได้ก่อน
ค่ะ
เราจะมีแผ่นป้ายนะคะ หนึ่งถึงสิบสอง นะคะ น้องแก้วเลือกได้เลยค่ะ จะเลือกเปิดแผ่นป้ายไหนก่อน น้องแก้วเลือกได้เลยค่ะ จะเลือกเปิดแผ่นป้ายไหนก่อน
เลือกเบอร์หกค่ะ
เบอร์หก เบอร์หก เปิดได้เลยค่ะ โอ้โห เบอร์หก ดูเหมือนจะยาก แต่ก็ง่าย แต่ก็ยาก หรือยังไง ดูจากภาพแล้วคิดว่ายังไงคะ
คิดว่าเป็นหมู่บ้านกำปงอาเยอร์ค่ะ
หมู่บ้านกำปงอาเยอร์
ของประเทศบรูไน
จากประเทศ ประเทศบรูไน หมู่บ้านกำปงอาเยอร์ จากประเทศ
บรูไน
บรูไน คือคำตอบที่ ถูกต้องนะคะ โห
หมู่บ้านกำปงอาเยอร์ ถือเป็นหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของประเทศบรูไนที่มีอายุราว หนึ่งพันห้าร้อย ปี เป็นหมู่บ้านกลางน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่นี่ถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวบรูไนเลยก็ว่าได้ ในศตวรรษที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กำปงอาเยอร์เคยเป็นนครหลวงของจักรวรรดิบรูไน เป็นท่าเรือสำคัญของภูมิภาค และเป็นจุดรวมของพ่อค้าแม่ค้าชาวตะวันตก และชาวยุโรปในยุคแรกๆที่เข้ามาในประเทศบรูไน
ข้อนี้ สี่สิบ คะแนน น้องแก้วได้ไปค่ะ และตอนนี้น้องเอิร์ธมี หกสิบ คะแนน ส่วนน้องแก้วมี สี่สิบ คะแนน ต้องตามไม่ทันนะคะ เหลือแค่ ยี่สิบ คะแนนเท่านั้น น้องเอิร์ธมั่นใจไหมสำหรับข้อต่อไป
มั่นใจครับ
มั่นใจ น้องแก้วล่ะคะ ตอนนี้คะแนนตามหลังเขาอยู่ มั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ
มั่นใจทั้งคู่ โอเค ถ้ามั่นใจทั้งคู่เรามาเริ่มข้อที่ห้า ห้าสิบ คะแนนกันเลยนะคะ พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
น้องๆทั้งสองคนต้องเก็บคะแนนอันนี้ให้ได้นะคะ โอเค มาคำถามนะคะ จงเรียงลำดับความสำคัญในการประชุม ASEAN Summit นะคะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนไปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังนะคะ ให้ถูกต้อง จะมีเหตุการณ์ดังนี้ค่ะ ลงนามปฏิญาณเซบูว่าด้วยเรื่องการเร่งรัดจัดตั้งประชาคมอาเซียน การลงนามสนธิสัญญาเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การประกาศสัญญาณว่าด้วยเรื่องความร่วมมือบาหลีสอง ข้อนี้ใครมั่นใจกว่าไม่สำคัญอยู่ที่ความเร็วละ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่ง กดค่ะ น้องแก้วได้ข้อนี้ไปนะคะ น้องเอิร์ธไม่ทันน่าเสียดาย น้องแก้ว
ค่ะ
สำหรับข้อนี้คำตอบก็คือ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะคะ ก็คือ หนึ่ง นะคะ ลงนามสนธิสัญญาเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์นะคะ แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ วันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ ปี พศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด ค่ะ
อืม
และ สอง นะคะ ประกาศปฏิญาณว่าด้วยความร่วมมือบาหลี สอง นะคะ เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ค่ะ และ สาม นะคะ ลงนามปฏิญาณเซบูว่าด้วยการร่วมมือการเร่งรัดจัดตั้งประชาคมอาเซียนนะคะ เมื่อวันภายในปีคริสตศักราช สองพันสิบห้า ค่ะ
โอ้โห มาทั้งวันที่แล้วก็เหตุการณ์เลยนะคะ โอเค อันดับแรกก็คือสนธิสัญญาการปลอดอาวุธนิวเคลียร์ก่อนใช่ไหมคะ
นิวเคลียร์
แล้วก็หลังจากนั้นก็
ประกาศปฏิญาณว่าด้วยความร่วมมือบาหลีค่ะ
บาหลีนะคะ ส่วนเหตุการณ์ที่สามนะคะ
ลงนามปฏิญาณเซบูค่ะ
และคำตอบของน้องแก้วคือคำตอบที่ ที่ถูกต้องค่ะ โอ้โห
การลงนามสนธิสัญญาเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้มีการลงนามในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ ห้า เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ณ กรุงเทพมหานคร หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสนธิสัญญากรุงเทพเพื่อให้ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นเขตปลอดอาวุธนิวเคลียร์โดยได้เรียกร้องให้ประเทศมหาอำนาจผู้มีอาวุธนิวเคลียร์ร่วมลงนามเป็นภาคีด้วยประกาศปฏิญาณว่าด้วยความร่วมมือบาหลีสองที่เกิดขึ้นในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ เก้า ณ วันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ ณ เกาะบาหลี ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งประเทศสมาชิกได้เห็นพ้องร่วมกันที่จะขยายความร่วมมือในเชิงลึกมากขึ้น ด้วยการก่อตั้ง สาม เสาหลักที่ประกอบไปด้วย หนึ่ง ด้านการเมือง สอง ด้านเศรษฐกิจ สาม ด้านสังคมและวัฒนธรรม ลงนามปฏิญาณเซบูว่าด้วยการเร่งรัดจัดตั้งสมาคมอาเซียนในปีคศ สองพันสิบห้า ที่จัดขึ้นในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สิบสอง เมื่อพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ณ เมืองเซบู ประเทศฟิลิปปินส์ เพื่อเร่งรัดให้มีการจัดตั้งประชาคมอาเซียนให้เร็วขึ้นอีก ห้า ปี จากเดิมที่กำหนดไว้ในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้เปลี่ยนมาเป็น พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนื่องด้วยสถานการณ์โลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อาเซียนจึงต้องปรับตัวให้เข้ากับเวทีโลก และเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์อันดีกับประเทศนอกอาเซียนในหลายด้านให้เร็วขึ้นนั่นเอง
น้องแก้วนะคะมี เก้าสิบ คะแนน ส่วนน้องเอิร์ธมี หกสิบ คะแนนนะคะ คะแนนถือว่าสูสีกันมากนะคะ ในการแข่งขันครั้งนี้นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องแก้วด้วยนะคะ ได้รับทุนการศึกษา สามพัน บาทค่ะ วันนี้สุดยอดมาก รู้สึกอย่างไรบ้างคะที่เข้ามาแข่งขันในวันนี้ขอน้องเอิร์ธก่อนค่ะ
ก็สำหรับผมผมรู้สึกว่าสนุกมากครับผมแล้วก็ได้มีความรู้อะไรอีกมากมายที่เพิ่มเข้ามาครับผม
โอเค
อ่าแล้วก็ครั้งหน้าผมมาเอาแชมป์แน่นอนครับ
โอเค ได้เลย ได้เลย ส่วนน้องแก้วล่ะคะ
ค่ะ ก็สนุกมากค่ะ แล้วก็ได้ความรู้เพิ่มเติมจากภายในห้องเรียนแล้วก็มาได้จากรายการ Hello ASEAN ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทางรายการมากๆค่ะที่ได้มอบทุนการศึกษาให้กับน้องแก้วค่ะ
โอเค น้องๆทั้งสองคนวันนี้นะคะ ก็เก่ง แล้วก็มีความรู้มากมาย สำหรับวันนี้นะคะ รายการของเรานะคะ ก็ขอขอบคุณน้องๆจากทั้งสองโรงเรียนมากเลยนะคะ ที่มาเข้าร่วมการแข่งขันในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ รายการของเราก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ สัปดาห์หน้าเราจะมาลุ้นกันว่าจะมีน้องๆจากโรงเรียนไหนนะคะ มาเข้าร่วมการแข่งขันกันบ้างนะคะ สามารถติดตามได้ทุกวันเสาร์นะคะ เวลา สิบโมงถึง สิบโมงสิบห้า นะคะ ทางช่องไทย พี บี เอส ค่ะ และสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ